กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Living Dead กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งนะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ add-on ตัวนี้นะ ก็เป็นวิธีการเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นวิธีการหาโครงกระดูกนะฮะ ซึ่งม็อบเนี้ยเวลาเราฆ่าพวกม็อบปกติในเกมใช่ไหม มันจะมีโอกาส drop เป็นโครงกระดูกออกมาด้วยเราสามารถเอาโครงกระดูกอะมา summon เป็นพวกเราได้นะครับผม วิธีการ summon ก็คือให้เรา craft ไอใบเนี้ย เพื่อเอามาไว้ใช้ summon สามารถใช้เป็นถ่านหินหรือถ่านไม้ก็ได้นะครับผม โอเคแป๊บหนึ่งนะสูตร craft อยู่หน้าไหนอ่ะนี่อยู่หน้านี้ โอเคนี่คือประมาณนี้ครับ นี่วิธีครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะแล้วก็ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผม buff เอฟเฟกต์ตีแรงไว้กับฟื้นฟูเลือดไว้นะก็ ไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปฮะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆก่อนนะก็คือ พวกม็อบปกติเนี่ยสามารถมีโครงกระดูกเกิดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นวัวหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเกิดโครงกระดูกหมดเลย แต่จะมีม็อบเฉพาะคือเป็นม็อบเฉพาะที่มีโครงกระดูกเฉพาะของตัวเองเลยฮะก็อย่างเช่นพวกซอมบี้ โครงกระดูกก็ skeleton นะแล้วก็ creeper Enderman แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ piglin แล้วก็หมาป่าพวกนี้จะมีโครงกระดูกเฉพาะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูพวกม็อบปกติก่อนอย่างเช่นพวกวัวเนี่ย นี่ฮะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆฮะจนกว่ามันจะเกิดคือมันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นน่ะดูดิเห็นปะ มันไม่ได้เจอง่ายฮะก็เราก็ต้องตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกฮะอุ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเริ่มรกแล้ว นี่ออกมาแล้วโอ้โหแล้วพอออกมาก็ออกมาซ้อนกันอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็วิธีการอัญเชิญก็นี่ name tag มันจะเรียกโครงกระดูกมาอย่างนี้ถ้าเราไม่อยากอัญเชิญก็ทุบทิ้งไปได้เลยฮะ นี่ แล้วโครงกระดูกแบบนี้มันจะช่วยเราตีด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่หมูก็เช่นกันหมูก็มี ก็ตีไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมันก็ออกมา เนี่ยเห็นปะมันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นเลยฮะ ออกยากอยู่ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหกว่าจะออก แล้วก็หน้าตาเหมือนกันเลย <laughs> เป็นหัวกระดูกเอ้ยเป็นกระโหลกลอยได้นะโอเคหัวกระดูกเฉย แล้วก็พวกนี้ก็เหมือนกันนี่ Vindicator ก็เหมือนกัน นี่ฮะทุบ นี่เอ้ยเฮ้ย Vindicator เอ้ามีโครงกระดูกเฉพาะด้วยเหรอ โอ้ เซอร์ไพรส์นะเนี่ยนี่ครับ Vindicator หน้าตาโครงกระดูกจะเป็นแบบนี้ฮะโครงจะดูกเฉยเลยฮะโหลิ้นพัน ประทานอภัยครับวันนี้ลิ้นแปรๆ <laughs> โอเค ไปกันต่อไปจะเป็นพวกไข่ซอมบี้แล้วก็นี่ฮะโครงกระดูก อะไรอย่างนี้ทั้งหลายฮะแล้วก็ piglin เนี่ย piglin อ่ะต่อให้เป็นโครงกระดูกก็ยังสามารถเขาเรียกว่ายังไง ก็ยังสามารถอันนี้ได้อยู่นะ ก็ยังสามารถ trade ได้อยู่นะเอาทองไป trade ได้ โอ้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  โอ้ดูดิ นี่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 มาแล้ว แป๊บหนึ่ง โอเคแล้วก็อัญเชิญ นี่ครับ โครงกระดูกก็จะต่างจากพวกนี้นิดนึงเห็นไหมจะเป็นโครงกระดูกแบบซอมบี้เลย โอเคแล้วก็ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นนี่ skeleton ไหนดูซิ skeleton จะออกมาเป็นโครงกระดูกแบบไหนกันนะ โอ้โหดูดิแล้วลองนึกดูถ้าผมไม่ได้ buff อ่ะ ก็คือตีกว่าจะตายอ่ะ <laughs> โอเคฮะ อ่ะ เอ้ยอัญเชิญอัญเชิญ โอ้อ๋อเดี๋ยวผมเฮ้ยเผลอตีกันเองซะแล้วฮะอ้าวแล้วก็ drop เป็นหัวกะโหลกไปอย่างนี้เลย ซอมบี้กับ skeleton มันไม่ต่างกันเลยนะ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย ซอมบี้กับ skeleton เนี่ยโอ้ยลิ้นพัน โอเคฮะ creeper ตีแป๊บ โอ้โห ถ้าผมไม่ buff อะลองนึกดูดิถ้าผมไม่ buff ก็คือแบบ เนี่ยขนาด buff แล้วนะเนี่ยยังใช้เวลาหาโครงกระดูกอย่างนานเลยฮะมันไม่ได้ออกง่ายอะ โอ้ เจอละเจอละเจอละเจอแล้ว ไหนดูสิ นี่ฮะโครงกระดูก creeper โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์เอฟเฟกต์หน่อยแล้วกันนะ เคลียร์เอ้ยเดี๋ยวค่อยละกันเดี๋ยวผมเคลียร์ทีเดียวตอนท้ายเลย นี่แล้วก็มี Enderman ด้วย นี่ฮะอุ้ย มัน warp หนีมัน warp หนี เอาดิมองหน้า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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ โครงกระดูก Enderman ไปกันต่อต่อไปชาวบ้านนะฮะ โอ้โหดูดิ ตีไปตีไป เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมชาวบ้านเป็นโครงกระดูกธรรมดาเลยเนี่ย เอ๊ะชาวบ้านเป็นโครงกระดูกธรรมดา ทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองอีกสัก2 อันแล้วกันนะ ผมจะได้เช็คดูด้วยว่ามันบั๊กหรือยังไง โอ้โอ้ไม่เจอเลย ดูดิ เหมือนเดิมฮะเป็นโครงกระดูกแบบไอ้นี่หัวลอยได้ หัวลอยได้ฮะเหมือนเดิมสรุปนะชาวบ้านน่าจะบั๊กฮะเพราะว่า ในคู่มืออ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเปิดคู่มือหน่อยในคู่มือเขาบอกว่าไหนนะนี่ Villager กับ Piglin สามารถ trade ของได้อยู่นะฮะ ยังสามารถ trade ของได้อยู่แต่ไอหัวกะโหลกเนี่ยมันไม่สามารถ trade ของได้นะ ก็เหมือนจะ bug โครงกระดูกของชาวบ้านหายฮะ ก็งงเหมือนกันโอเค เก็บแป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะแล้วก็โครงกระดูกเราสามารถสั่งให้นั่งได้นะนี่ฮะ กดค้างไว้ที่โครงกระดูกสามารถสั่งให้นั่งได้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Piglin อ้าวโอ้โชคดีมากเลย Piglin ตัวเดียวเจอเลยฮะ ไหนดูสิ เอ้ย มีธนูด้วยนะ แล้วก็ในคู่มือเขามีคำเตือนด้วยนะ เขาบอกว่า Piglin น่ะ ถ้าสมมติว่ามันยิงมาแล้วเราไม่หลบดีๆอ่ะ มันโดนเราด้วยนะ ก็ระวังด้วย เวลาใช้ Piglin แล้วก็นี่สามารถ trade ได้เหมือนเดิมโอ้ยลิ้นพันจริงนะวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวคอยดูฮะ โอเค นี่ฮะ เห็นไหม มัน trade ได้เหมือนเดิมปกติเลย สามารถ trade ได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นพวกหมาป่า หมาป่าก็มีโครงกระดูกเฉพาะเหมือนกัน นี่ โครงกระดูกหมาป่า โอเค เมื่อเราได้โครงกระดูกครบหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอปิด buff หน่อยนะ ปิด buff effect แล้วก็ เคลียร์ เคลียร์ แล้วก็เคลียร์ของในคลังไปด้วยเลยแล้วกันนะ ประมาณนี้ ผมลืมเอาอาวุธออกเมื่อกี้นี้อาวุธมันไปหมดแล้ว โอเค เอ้ย ผมไม่ได้ใส่อาวุธนี่นะ <laughs> ประทานอภัยอะคืออันนี้ผมเพิ่งตื่นอะแล้วก็ตื่นมาเสร็จปุ๊บก็มาทำคลิปเลย โอ้โห สภาพ <laughs> เบลอจัด แล้วก็ต่อไปนี่ฮะ ตัวสุดท้ายแล้วเป็นม็อบใหม่ที่เกิดใน add-on ตัวนี้นะ คือ Skeleton King Zombie ฮะ ไป เราจะไปสู้กับ Skeleton ผมปิด buff ไปแล้วนะ นี่ฮะ บวกมัน โอ้โห ลุมสกรรมมันเลย เลือด90อะ นี่เรา โอ้ย จริงๆ เราไม่ต้องเอาอาวุธมาก็ได้นะ เนี่ย เราปล่อยให้ซอมบี้เราลุมสกรรมมันไปฮะ อุ้ย แต่ไอแสงนี่คือแสงอะไร โอ้โหโอ้โหแรงมาก อุ้ย ครึ่งหลอด และนี่ฮะ คือ Skeleton King เวอร์ชันซอมบี้ อุ้ย ผมเผลอทิ้งไอ้นั่นไป แป๊บนึงนะ ผมขอเอาไอ้ใบนั้นมาใหม่หน่อย ใบอ่ะ โอเคฮะ แล้วก็ปิด game mode นี่ครับ โอ้ Skeleton King เลือด60เองอ่ะทำไมตอนเป็นบอสเลือดต้อง90นี่ฮะ เดี๋ยวเรามา fight กับนี่กันดู นี่ลุมสกรรมมันลุม Enderman เล่นเราซะแล้วฮะ มาดิ โอ้โห สู้ยาก สู้ยากอะ ลุมมัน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  ซอมบี้ก็วิ่งตามไม่ทัน โอเค ซอมบี้ก็วิ่งตามไม่ทันนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเอาไข่อะไรดีอะ ไข่ อ่ะโครงกระดูกมา อันนี้แล้วกัน นี่ฮะ ลุมกันเองไปเลย อู้ เฮ้ย เท่จังอะ Skeleton King เนี่ย โอเคครับผมสำหรับ Add-on Living Dead ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย